ได้รับรางวัลเยอะมาก 23,200 นะจ๊ะ รางวัลซุปเปอร์ไปเลย สุดยอดอะเฟียวอะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับช่อง PG แตกยับอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Fortune Tiger กันจ้า มาดูกันนะจ๊ะวันนี้เราจะเริ่มเล่น bet กันที่เท่าไหร่กันดี อยู่ที่เท่าไหร่กันดี ทุนของเราวันนี้นะจ๊ะอยู่กันที่200จ้า เราจะเริ่มเล่น bet กันอยู่กันที่5ไปเลยจ้ะ กดไป ไอ้ มาลุ้นกันจ้า คูณ10นะจ้ารอบนี้ ไอ้สวย มาลุ้นกันต่อนะจ้ารอบแรกก็ปังแล้วอ่ะทุกๆคน สวยงามจ้า คูณ10ไปแล้วนะจ้า รับโบนัสมาแล้วจ้า500ปังไหมล่ะ รอบแรกก็ปังแล้วเด้อ ไปต่อจ้า ไม่เข้านะจ้า ได้มาจ้าวายเข้ามาด้วยสุดยอดไปเลย เกมนี้เล่นบ่อยมากๆเพื่อนๆปาก็ปังมาก เล่นง่ายมาก ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ PG แตกยับจ้าเพิ่ม bet ไปแล้วนะจ๊ะ จุดที่10ไปกดต่อจ้า ยังไม่เข้าละจ้า ส้มมา ไปจ้า ยังไม่ได้ได้วายมาอะ ต่อ ยังไม่แตก วายมา3สุดยอดสวยอยู่ ไปจ้า วันนี้จะกดมือนะจ๊ะ เอ้ย สวย วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ชุดใหญ่โบแดงขนาดไหนนะจ๊ะ ช่วงต้นเดือนสิ้นเดือน ต้องเล่นนะจ๊ะ เพิ่มเบสซะหน่อยจ้า เพิ่มมาอยู่ที่20จ้า ออโต้ไปเลยนะจ๊ะ ขี้เกียจกดแล้ว ยังไม่เข้าเลยนะจ๊ะ อะไรครับเนี่ย รอบที่5เอ้ย ได้มา รอบที่4วายก็เข้ามาตอนนี้ได้โบนัสนะจ๊ะ มาอยู่กันที่400เอ้ย รอบที่3นะจ๊ะ ไปต่อจ้า เข้าไหม ยังไม่เข้าเลย ขอกำลังใจหน่อยสิได้มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ 400จ้า ได้มาแล้วจ้านะอยู่กันที่400
Nice.
ได้มาอีกจ้าซองอั่งเปานะจ๊ะ สะสมไปสะสมไป เอ้ยสุดยอดนะจ๊ะ ได้มาอีกที่อีก400นะจ๊ะทุกๆคน มาลุ้นกันจ้าคุณผู้ชมเอ้ยสวย มาอีกไหม ดี แตกไปแล้วนะจ๊ะรอบนี้คูณ10ไปเลย เห็นไหมทุกคนสวยงามนะจ๊ะ ได้มาอีก400นะจ๊ะ ไปจ้า
Nice.
สวยงามสวยงามนะจ๊ะ พี่ไทเกอร์ของฉัน รับโบนัสกันอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่ที่ 2,120 จ้า auto อีก10รับโบนัสกันอีกแล้วทุกคน รับกันมาอยู่ที่400อีกแล้วนะจ๊ะ
Yeah.
ไปต่อจ้า มาลุ้นอั่งเปากันนะจ๊ะรอบนี้นะจ๊ะ ดูสิ เฮ้ย สุดยอด อีก2แถว อีก2ตัว อีกตัวหนึ่ง อีก yes โอ้ สวยมากทุกคน คูณ10ไปนี่ เฟี้ยวอ่ะ ได้กันมาอยู่กันที่ 1,600 จ้า ปังเนาะ ดูดิ สวยมาก เลิศอะ ไหลดีด้วย อ่ะ ไปต่อจ้า รอบที่5รอบที่4ไม่เข้าเว้ย เออ ได้ ไปต่อ ส้มก็มาจ้า
Nice.
ส้มมาอีกแล้ว
Nice. Yeah.
ส้มอีกแล้วทุกคน ส้มเหรอ อ่ะ เพิ่มหน่อย เพิ่มเบ็ดสัก50เลย รอบนี้ ออโต้อีก10จัดไปสวยๆ งามๆ ไม่เข้าเลย เอาแต่วายมาเว้ย อ่ะ วายเข้าอีกแล้ว แตกอีกแล้วนะจ๊ะ ได้มาอยู่ที่ 1,000 จ้า อ่ะ ได้อ่างเปามาอีกแล้วนะจ๊ะ
Nice.
ส้มก็เข้ามาอีกแล้วติดๆเลย
Nice.
เออ สุดยอด เฟี้ยว ดีค่ะ ได้วายมาจ้า
Nice.
วายก็เข้ามาอีกแล้วเธอ นั่นแหละสุดยอดสวย
Nice.
เอ๊ะ ยังไงต่อดี เพิ่มเบ็ดดีกว่า สัก100ไปเลย ออโต้อีก10มาลุ้นกันจ้า เออ สุดยอดสวยมาก มาลุ้นกันนะจ้ารอบนี้กันเราได้กันมาอยู่ที่ 3,000 จ้ะ เออ ปังอ่ะ มาอีกแล้วนะจ๊ะ ลุ้นกันจ้า คูณ10ได้อีก 3,000 จ้า แตกดีแตกดีมาก แตกดีแตกหนัก เอ้ย แตกอีกแล้วนะจ๊ะ ได้มาอีก 2,000 จ้า เกมนี้ ชอบนะ เออ นั่นแหละ แตกอีกแล้วค่ะทุกคน รอบนี้ได้กันมาอยู่กันที่ โห ได้รับรางวัลเยอะมาก ยอดรวมสะสมนะคะ ตอนนี้ของเราอยู่กันที่ 23,200 นะจ๊ะ รางวัลซูเปอร์ไปเลย สุดยอดอะเฟียวอะ ไปจ้ารอบที่4นะจ๊ะ หมุนไปเลยจ้า คูณอีก10นะจ๊ะ แตกไหม จะแตกไหม มาลุ้นกันจ้า มาไหม 3ตัวสุดท้าย วายเข้ามาอีก2ตัวสุดท้ายจ้า สุดยอดจ้า เฟี้ยวไปเลยนะจ๊ะ รางวัลของรอบนี้นะจ๊ะ อยู่กันที่ 25,000 จ้า รางวัลซุปเปอร์ไปเลย แตกดีมาก เฮ้ย เอาต่อ
Nice.
เอาต่อสิ 2 2 2 เหลืออีก1 เออนั่นแหละ
Nice. Yeah.
กดมือบ้าง
Nice.
เอ้ย ได้มานิดหน่อยทุกคน
Nice.
สวยอยู่ สวยอยู่ เนี่ย อยากได้อีกสักแป๊บหนึ่งก็ไปแล้วนะ ทุน400ตัวนี้ได้มา
Yeah.
62,000 อ่ะ 62,000 ทุกคนมาลุ้นกันจ้ารอบนี้คุย ไอ้ถุงเงินถุงทองฉัน มาอีก3ตัวสุดท้าย เข้าไหม เอ้ย อีกแถวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เลิศค่ะ แตกไปเลยนะจ๊ะ รอบนี้นะจ๊ะ อยู่กันที่ 10,000 จ้า ไปจ้า กดต่อไป เข้าไหม เข้ามาอีกไหม แตกหนักมาก ช่วงท้ายๆอ่ะ เอ้ย มาอีก ขออีก 3ตัวสุดท้าย เข้าไหม อีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง เอ้ย สุดยอดจ้า รางวัลตอนนี้นะคะ ได้กันมาอยู่ที่ 10,000 จ้า สุดยอดอ่ะ โอ้ แฮปปี้มาก จะถึงแสนไหมเนี่ยวันเนี้ย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย